เหนื่อยได้แต่ห้ามพัง เพราะฉันคือเสาหลักของบ้าน มาค้นหาทางออกชีวิตกันเลย เคยไหม ยังไม่ทันสิ้นเดือน เงินก็ช็อต ไหนจะต้องดูแลทั้งพ่อแม่ที่เริ่มสูงวัย และลูกที่กำลังโต รายรับเท่าเดิม แต่รายจ่ายเพิ่มขึ้นทุกเดือน บางทีก็เหนื่อย แต่ยังยิ้มไว้ก่อน เพราะเราคือเสาหลักของบ้านที่อยากให้ทุกคนในบ้านมีความสุข แต่รู้ไหม ถ้ามีแผนดีๆ ชีวิตเราจะเบาลงได้เยอะ เริ่มจากเข้าใจภาระของตัวเอง วางแผนงบประมาณเก็บเงินให้เป็น ลงทุนให้ถูกทาง และเปิดใจคุยกับคนในบ้าน จะได้ไม่ต้องแบกไว้คนเดียวอีกต่อไป เคล็ดลับดีๆ แบบนี้มีครบในคอร์ส SET eLearning ชุดหลักสูตร Sandwich Gen เสาหลักของบ้าน เนื้อหาเข้าใจง่าย ใช้ได้จริง ครบทั้งวางแผนการเงิน การลงทุน การจัดการหนี้ ไปจนถึงวางแผนเกษียณ เรียนฟรีที่ SET eLearning ผ่านเว็บไซต์หรือ Happy Money App ได้เลย ต่อไปเนี้ย เสาหลักของบ้าน แบกยังไงก็ไหว